สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง joe ซ๊ะป๊ะอย่างนะครับ วันนี้จะมาให้เพื่อนๆดู นี่แอร์เคลื่อนที่ยี่ห้อ Midea นะครับ ขนาด เจ็ดพัน BTU อ่าดูรีโมทเลยนะครับ สวยงามมีมาให้ในกล่องครบเลยก็ วันนี้ผมทำการ ดี ไอ วาย ระบบ สอง ท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีแทรกคลิปตอนช่วง ดี ไอ วาย ให้เพื่อนๆดูว่า ดี ไอ วาย กันยังไงนะ โอ้แอร์ออกกว้างมาก อ่า Midea ตัวนี้นะที่ผมเห็นน่ะหนึ่งเลยข้อเสียคือ มันไม่มีบานให้เพื่อนๆสวิงซ้ายขวาหรือว่าอะไรลมก็จะพุ่งออกมาตรงๆอย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งก็กระจายซ้ายขวาได้ อ่าด้านขวาไม่ค่อยออกนะครับ ด้านขวาของแอร์แต่ว่าด้านซ้ายกระจายมาเอาเรื่องเลย ลมแรงครับ ผมใช้ในห้องที่มัน oversize มากๆนะอ่าสามสิบสี่ ตารางเมตรก็กว้างจัดเลย เย็นใช้งานได้ อ่าผมเปิด ยี่สิบเก้า องศานะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวให้ดูระบบ สอง ท่อก่อนว่ามีอะไรบ้าง อ่า ตัวท่อ flex ข้างล่างก็เป็นลมเย็นนะครับ ก็ ดี ไอ วาย กันง่ายๆเลย ท่อ flex ข้างบนก็เป็นลมร้อนออกนะ ลมร้อนผมออกข้างล่างนะครับผม ลมเย็นดูดเข้าจากข้างบน ก็ คอยเย็นมันใหญ่พอสมควรเลยครับ อ่า ใช่ นี่นะครับ เป็นการ ดี ไอ วาย สอง ท่อนะครับ ผมก็จะ ดี ไอ วาย กันง่ายๆเลย เดี๋ยวขอหันข้างหลังมาให้ดูหน่อยได้ไหมว่า เรา ดี ไอ วาย กันยังไง ผมก็ใช้เป็นกล่องกระดาษนะครับผม แล้วก็ใช้ masking tape ของ สาม เอ็ม นะครับ เนื่องจากมันจะไม่ ทิ้งคราบกาว แล้วก็ เพื่อนๆดูนะ ข้างล่างนี่ผมจะเอาลมเย็นเข้ามาวนเพื่อ ให้มันเป่าออกมาเป็นลมร้อนตรงนี้นะครับ เพื่อระบายคอยเย็นให้ แอร์มันเย็นฉ่ำขึ้นกว่าเดิม ตัวนี้ผมใช้เป็นแอร์ยี่ห้อ Midea เจ็ดพัน BTU นะครับ ตัวนี้ผมลองต่อหนึ่งท่อใช้งานดูแล้ว ใช้งานได้ดีเยี่ยมมากครับ เย็นทั้งห้องเนื่องจาก เดี๋ยวผมเปิดคอยเย็นให้เพื่อนๆดูนะ บางยี่ห้อเนี่ยที่เราซื้อมาคอยเย็นมันจะมีแค่ฝั่งเดียว แต่ตัวนี้ เจ็ดพัน BTU ก็จริง แต่ว่าคอยเย็นมันม้วนกลับไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ก็จะทำให้มันมีความเย็นที่ค่อนข้างที่จะฉ่ำ ผมกำลังใช้มาได้ทั้งหมด สอง วันนะ ก็ ฉ่ำใช้ได้ครับ ห้องห้องผมห้องกว้างด้วย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะว่าห้องกว้างขนาดไหน สามสิบสี่ ตารางเมตรนะครับผม โคตรกว้างเลย ก็ ใช้งานได้ดีนะ เย็นทั้งห้อง แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ถ้าสมมุติว่าเรา ดี ไอ วาย สองท่อเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะดีกว่าเดิม มันจะฉ่ำกว่าเดิมขนาดไหนนะ ก็วันนี้มีนัก ดี ไอ วาย มา ดี ไอ วาย ให้ เป็นแค่กล่องกระดาษธรรมดาแล้วก็ใช้ท่อเฟล็กหกนิ้วนะครับ ก็ท่อเฟล็กซื้อจากอมรนะหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ความยาว สาม เมตรนี่นะครับ ทางท่อลมออกเนื่องจากของผมเป็นประตูบานเลื่อนบานไม้เนาะเราก็จัดการกันง่ายๆเลยก็ฟิวเจอร์บอร์ดครับ ท่อข้างบนก็ลมเย็นเข้า ท่อข้างล่างก็ เป่าลมร้อนทิ้งนะครับ ก็ทำกันง่ายๆอย่างนี้แหละ งบประหยัดมากฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นละห้าสิบ บาท ท่อเฟกสองชิ้น สามร้อย อันนี้ผมก็ถอดท่อเดิมมันเอาไว้นะครับผม เดี๋ยวจะมาให้ดู ท่อเดิมอุปกรณ์ในกล่องก็ จะมีอย่างนี้ ท่อตัวนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ ก็มีอะไรอีก บานนี้ก็ไม่ได้ใช้ นี่ก็ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้สักอย่างเลย เพราะว่าเรา จัดการใช้กับท่อ ดี ไอ วาย ของเรานะครับผม เดี๋ยวไงเดี๋ยวมาติดตามชมตอน ดี ไอ วาย สำเร็จนะ แล้วก็ จะมาให้ดูความเย็นหรือว่าอะไร เดี๋ยวผมจะมาวัดให้เพื่อนๆดูนะครับผมเพื่อนๆดูนะว่าลมเย็นมันออกประมาณกี่องศา
วันนี้เดี๋ยวให้
ก็ผมจะมีดิจิตอลเทอร์โมมิเตอร์ วัดกันมาดูเลย สิบหก สิบห้า เมื่อกี้วัดได้ต่ำสุดประมาณ สิบ องศา ถ่ายคนเดียวจับคนเดียว ประมาณ สิบเอ็ด สิบ องศาประมาณเนี้ยครับ ก็เย็นในห้องเย็นอยู่ได้ไม่ถึงขั้นฉ่ำเท่าแอร์ติดผนังนะครับ เนื่องจากแอร์เคลื่อนที่ก็จะมีความแตกต่างจากแอร์ติดผนังนะ เอาเดี๋ยว จับยังไงดี อ่าประมาณนี้ก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ เปิดมาได้สักประมาณห้านาที เดี๋ยวเรามาดูข้างนอกบ้านกันนะครับ ว่าลมร้อนมันจะ ออกประมาณกี่องศานะ เท่าที่เคยวัด น่าจะประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า หรือเปล่า อันนี้เป็นลมเย็นเข้านะครับ ก็จะ ยี่สิบเจ็ด องศานะ ลมเย็นจากข้างนอกนะครับผม โอ้ วันนี้ฝุ่นเยอะเลยลมแรง เดี๋ยวเรามาดูฝั่งลมร้อนกัน ลมร้อนออกประมาณ ห้าสิบ ถึงหรือเปล่า ห้าสิบกว่าองศานะครับ นำลมเย็นอุณหภูมิ ยี่สิบแปด เข้าไปถ่ายเท ในคอยล์ร้อนพ่นออกมาประมาณ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม องศา ก็ผมก็ทำการ ดี ไอ วาย ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆ เป็นระบบสองท่อ ถ้าใครที่อยู่หออยู่อะไรนะฮะก็ใช้งานได้ดีนะ Midea ตัวนี้ราคาจะค่อนข้างสูงกว่าแอร์ที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปนิดหน่อย พอ ดี ไอ วาย สองท่อปุ๊บเสียงเงียบมาก นี่ก็ คอมตัดการทำงานไปแล้วนะครับ ตัดไหมอ๋อยังไม่ตัดนี่หว่า เสียงคอมตัดต่อมีให้พอได้ยินนิดหน่อยนะครับ เพื่อนๆ ท่านใดเป็นสายแคมปิ้งนะ ผมก็ใช้งานได้ดีนะ ในราคาต่ำกว่าหมื่น ข้างหลังนี่ผมก็เจาะท่อกระดาษแบบเจาะกล่องกระดาษให้มันพอดีกับท่อเฟล็กหกนิ้วก็เอาเสียบเข้าไปตรงๆเลยครับ ไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์ไม่ได้ติดกาวเลยใดๆทั้งสิ้นก็ จะมีลมร้อนออกเดี๋ยวตรงนี้ก็จะต้องแก้ไขนิดหน่อย มีลมร้อนออกเพราะว่าถ้าไม่งั้นถ้าเราไม่แก้ไขนะมันก็จะดูดลมร้อนเข้ามาวนกับลมเย็นเรามันก็จะทำให้ คอมเพรสเซอร์ทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง อ่าตัวนี้ถือว่าซื้อได้ครับผมในราคาที่มันไม่แรงมากนะ ยังไงก็เพื่อนๆมีคำถามอะไรฝากทิ้งเอาไว้ได้นะผมไล่ตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว โอ้เย็น สบายสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สามารถติดตั้งได้อ้อลืมมาพูดถึงเรื่องการกินไฟครับกินไฟเจ็ดร้อยเก้าสิบวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับก็ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า หน่วยต่อหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นหนึ่งชั่วโมง อ่าไม่ถึงห้าบาทนะครับตัวนี้ก็จะ ประมาณกี่บาทคำนวณมาคร่าวๆสามบาทสามบาทกว่าๆเนอะ โอเคยังไงผมฝากเอาไว้ด้วยครับสำหรับช่องผมช่อง joe ซ๊ะป๊ะอย่างครับถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยครับลาไปก่อนแล้วครับวันนี้สำหรับ Midea 7000btu เสียงไม่ดังเลยตัวนี้สวัสดีครับ